บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุรับเงินยังชีพรวม เก้าร้อย บาท โอนเข้าบัญชีงวดแรกมีนาคมนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป กรมบัญชีกลางประกาศพร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเป็นเวลา เก้า เดือน ชี้จ่ายเป็นรายไตรมาส งวดแรกเริ่มมีนาคมนี้ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นางสาวทิวาพรผาสุก รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา เก้า เดือน ตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจ่ายเป็นรายไตรมาส และกำหนดการจ่ายงวดแรกในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะโอนเงินผ่านสองช่องทางได้แก่ หนึ่ง บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่น สอง บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์ ทั้งนี้นะคะ ผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่น โดยท่านสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ทางเว็บไซต์ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือขอรับและยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ทั้งนี้นะคะหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางหมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ